นี่ก็อีกขั้นตอนหนึ่งครับ อันนี้จะ ติด ติดยี่ห้อรองเท้านะครับ ติดสติกเกอร์ก็ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ติดแบรนด์ของลูกค้า ลูกค้าเอาแบรนด์มาให้ นี่ครับ เอามาใส่ตรงนี้ ไหนใส่ดูหน่อยพอดีไหม ลูกค้า ลูกค้าสั่งมาสามร้อยคู่ ตัว บี อยู่ด้านตูด ใส่นี่เสร็จแล้วก็ไปเย็บนะครับ อ๋อ นี่ครับ ท่านผู้ชมท่านใดเห็น ยี่ ยี่ห้อแบรนด์นี้ก็ ไปซื้อได้เลยนะครับ ทางร้านเขา เขาเอ ให้เย็บ แบรนด์นี้เลย แนะนำอยู่ อยู่ทางภาคอีสาน ร้านนี้อยู่ทางภาคอีสานครับ นั่นบอกให้ตรงๆเลยก็ได้ อยู่จังหวัดสารคามนะครับ แต่คนทำอยู่กรุงเทพ คนขายอยู่สารคามครับ คนขายก็อยู่กรุงเทพแหละครับ เพราะ เพราะที่นี่ก็ทำ ทำเองขายเอง ขายให้ลูกค้า ลูกค้าก็ไปขายต่อครับ อยู่จังหวัดสารคามนะครับ แบรนด์นี้ มีเปิดร้านอยู่ที่สารคาม ใครไปเที่ยวสารคามก็แวะไปดูนะครับ แบรนด์นี้เลย ของจริงนะครับ แบรนด์รองเท้าแบรนด์นี้ อืม สวย สวยมีราคาเลยครับ พอ พอทำแล้วใส่แบรนด์ แบรนด์แล้วมี มีราคา โอเคครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ